แกงไก่ ของเมื่อวานมาอุ่น แกงไก่ของเมื่อวานมาอุ่น โอ้ ร้อนร้อน กินกับขนมจีน แกงไก่ กินกับขนมจีน แกงไก่เมื่อวาน ขนมจีน กินกับขนมจีนนี่ ฝนก็ตกออกไปไหนไม่ได้ เลยต้องอุ่นแกงเก่ากิน ฝนก็ตกเห็นไหมออกไปไหนไม่ได้เลยต้องอุ่นกับข้าวเก่ากิน ฝนตกนะลูกเพื่อนเพื่อน ตกแรงด้วยนี่ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว อ่าใกล้แล้วใกล้แล้วให้เดือดอีกหน่อย เดือดอีกหน่อยก็ทานได้แล้ว ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วกินกับขนมจีน แกงไก่หน่อไม้ อ่า น่าทานไหมครับเพื่อนๆพอดีฝนตกออกไปไหนไม่ได้เลยอุ่นแกงเก่ากินครับ แกงแต่เมื่อวานเลยครับ แกงไก่ใส่หน่อไม้ ทานกับขนมจีน นี่ครับขนมจีนครับ กินฝนตกตกเนาะหาดใหญ่หาดใหญ่นะครับหาดใหญ่ฝนตกไปไหนไม่ได้เลย ใกล้แล้วใกล้จะสุกแล้วครับใกล้แล้วครับใกล้ทานได้แล้วครับเนี่ยครับตกแรงมากครับ ตกแรงมากไปไหนไม่ได้เลย เพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพันพันดี Channel ด้วยนะครับฝนตกแรงมากครับหาดใหญ่ครับหาดใหญ่ ตกแต่เมื่อคืนแล้วครับ ฝากติดตามด้วยนะครับพันพันดี Channel ครับ ขอบคุณครับ อ่าใกล้จะได้ทานแล้วครับร้อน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 ๆทานกับขนมจีนนะครับ แกงไก่หน่อไม้ทานกับขนมจีนนะครับ เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พันพันดี Channel ด้วยนะครับพอดีฝนตกแรงมากครับ ออกไปไหนไม่ได้ตกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ครับ เดี๋ยวมาทานขนมจีนแกงไก่หน่อไม้ด้วยกันนะครับ ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามพันพันดี Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยครับ